Adobe firefly ai สร้างรูปภาพสุดเจ๋ง ตอนนี้รองรับภาษาไทยแล้วครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่าสมจริงนะครับ แล้วก็ความละเอียดสูง แล้วก็สวยงามตามที่สั่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้บอกได้เลยว่าถูกใจคนไทยแน่นอนนะครับ เพราะเราสามารถสั่งเป็นภาษาไทยได้เลยนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยเรายังสามารถปรับขนาดของรูปได้ด้วยนะครับ ต้องการเป็น landscape หรือเป็น portrait ก็ทำได้ครับ หรือว่าเปลี่ยนประเภทของรูปก็ได้นะครับ เช่นเราอยากได้แบบเป็นศิลปะนะครับ เป็น art หรือแบบเป็นกราฟิกนะครับ ก็ทำได้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ประเภทของรูปมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากที่ตอนแรกมันเป็นแบบสมจริงเลยอันนี้มันก็เริ่มเหมือนกับเป็นภาพวาดระบายสีขึ้นมาแล้วครับ จะเป็น เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Adobe Firefly นะครับ ก็คือพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมี เอ ไอ ดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ช่วยเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจการอบรมใช้ เอ ไอ เพื่อธุรกิจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยครับ